Xin chào ฮานอย นกเกรซค่ะ
น้องนกยูงค่ะ
ทริปนี้นกชวนชิลจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่ฮานอย
ใช่ค่ะ และการเที่ยวฮานอยก็ง่ายมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าทริปนี้สนุกขนาดไหน
ไปกันเล
ตามเลยค่ะ
ย พี่เกสวันนี้เราจะไปเที่ยวฮานอยกันค่ะ
พาสปอร์ตพร้อม
พร้อมมากค่ะ
และบินกับนกแอร์ไปต่างประเทศนะคะ โหลดกระเป๋าได้ถึง 30 กิโลเลยนกยุง
โอ้เยอะมากแปลว่าขนไปได้เต็มที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แล้ว งั้นเราไปเช็คอินดีกว่า
นกแอร์มีเที่ยวบินไปฮานอยแล้วนะคะ และให้บริการ 4 เที่ยวบินต่อสัปดาห์ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.nokair.com หรือเช็คง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชันนกแอร์ก็ได้ค่ะ
เพียง 2 ชั่วโมงเนี่ยก็มาถึงฮานอยแล้วนะคะ และที่นี่นะคะเขาเพิ่งสร้างสนามบินเมื่อต้นปีเองค่ะ ดูดีแล้วก็ใหญ่มาก
พอมาถึงเราก็ต้องไปแลกเงินกันค่ะ
พี่เกรซคะเรามีเงินช็อปตั้ง1 ล้านเลยนะคะ แต่ว่าเป็นล้านดองนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินนอยบายแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันเนี่ยพี่เกรซ
ตื่นเต้นคือเขาบอกว่าที่เนี่ยมีที่เที่ยวเยอะมาก
โอ้ย ใช่ วันนี้เราก็backpack กันมาสวยๆ
ใช่ พร้อมหรือยัง
พร้อมมากค่ะ
พร้อมแล้วไปเลยดีกว่า
ไปเลยค่ะ
การเดินทางในเมืองฮานอยก็สะดวกมากเลยนะคะ มีให้เลือกทั้งรถเมล์มินิบัส แท็กซี่ หรือรถตู้
ใช้เวลาใกล้ๆกันค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงตัวเมืองแล้วค่ะ
ที่แรกที่เราจะไปกันวันนี้ก็คือสุสานประธานโฮจิมินห์หรือคนที่นี่เรียกว่าสุสานลุงโฮ
แล้วตรงนี้ใช่ไหมคะพี่เกสก็เป็นสุสานของลุงโฮ
ใช่แล้ว ผู้คนชาวเวียดนามเนี่ยเขาก็จะมาเคารพบูชา
โหอินมาก มาถึงเวียดนามปุ๊บต้องมาที่นี่ก่อนเลย
ต้องมาที่นี่
งั้นเราไปเดินดูรอบๆกันดีกว่าเออแต่ว่าแบบดู
งั้นเดี๋ยวเรา ไป แบบว่ามีแบบทหารด้วยเห็นไหมเขากำลังเดินอยู่
อ๋อ
ทหารอ่ะ
บริเวณเดียวกันนี้นะคะ สามารถเดินชมส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับท่านโฮจิมินห์ได้ค่ะ โดยจะเสียค่าบัตรคนละ 25,000 ดองค่ะ
นี่เลยนกยูงข้างหลังก็จะเป็นบ้านพักของลุงโฮ
อ๋อ เรียกว่าลุงโฮอยู่ตรงนี้จริงๆเลยนะคะ
ใช่ก็คือจะมี 3 ห้อง ห้องแรกก็จะเป็นห้องนอน ห้องทานข้าว แล้วก็ห้องทำงาน ตรงนี้เขาเรียกว่าเจดีย์เสาเดียวซึ่งประวัติเนี่ยื
อ ม
มีอยู่ว่ากษัตริย์ของราชวงศ์ลีเขาฝันว่าเห็นเจ้าแม่กวนอิม
อ๋อ
อุ้มลูก อุ้มเด็กผู้ชาย แล้วก็ยืนอยู่กลางดอกบัว
อื ม
พอตื่นมาหลังจากนั้นเนี่ยก็ตั้งครรภ์แล้วก็มีพระโอรส
อ๋ออุ๊ย
ใช่
อย่างนี้คือถ้าใครอยากมีบุตรนี่ต้อง มาที่นี่เลยใช่ไหมคะ เหมือนการขอพร
ใช่แล้ว
จัดค่ะ จะขอให้เยอะๆเลยมาทั้งที
ขออะไรเยอะๆขอโลก
เยอะ ขอความรัก แล้วตอนนี้เราอยู่ที่พระราชวังทางลองค่ะพี่เกส
ใช่แล้วค่ะ เรียกได้ว่าที่นี่เก่าแก่มากๆ เพราะว่าสร้างมาตั้งแต่ปี 1379 แล้วก็สร้างมาจากหินทั้งหมดด้วย
โอ้โห สวยงามยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะพี่เกรซงั้นเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
อยากรู้แล้วว่าสวยขนาดไหน
อยากรู้มากว่า
ดูเลย
พระราชวังทางลองเป็นพระราชวังโบราณอายุกว่า 1,000 ปี ปัจจุบันได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม เพราะเป็นพระราชวังหินแห่งเดียวที่เหลืออยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
ค่ะพี่เกสค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่วัดเจินกวกค่ะ
ใช่แล้วเขาบอกว่าที่นี่เป็นวัดเก่าแก่ที่สุดเลยนะ อยู่มากว่า 1,500 ปีแล้ว
โอ้ยนานมาก
ใช่แล้วแล้วทางด้านซ้ายนี่มันเป็นทะเลสาบตะวันตกที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนามเหมือนกันมีแต่แบบว่าอะไรที่สุดที่สุดเนอะ
ใช่ เลิศมาก น่าดูมากๆ แล้วสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมานะคะ ให้เช็คเวลาเปิดปิดดีๆค่ะ เพราะว่าเวียดนามเนี่ยเขาเปิดปิดเป็นเวลามากๆ เราก็วิ่งกัน่หัวฟูเกือบจะมาไม่ทันนะคะ
ใช ไม่งั้นจะมา เกือบมาไม่ทันใช่
งั้นเรารีบเข้าไปกันเลยดีกว่า
เข้าไปดู
ค่ะและที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะพี่เกรซก็คือ หอ
หอวรรณกรรม
วรรณกรรมค่ะ
ใช่แล้วเราจะเห็นว่ามีเหมือนกับ ประตูสี่ทางใช่ก็คือ
วงกลม มีความหมายด้วย
ใช่แล้วเราก็จะเห็นได้ว่ามองไปดีๆจะมีนักศึกษาเยอะมาก
ใช่เป็นผู้ชายแต่ <laughs> ผู้หญิงก็มี
อ่ะผู้หญิงก็มีเขาก็จะแต่งตัวเป็น
อ๋อ
เขาเรียกว่าชุดเลยนะ
อ่าวใหญ่
อ่าวใหญ่ใช่แบบว่าสวย่มาก
อ่าวใหญ
คนเยอะมากจริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะพี่เกสเหมือนวันนี้เขาจะมีถ่ายรูปก่อนรับปริญญาปะ
ใช่
พี่เกสคะแล้วทำไมศิลาจารึกต้องอยู่บนหลังเต่าอะคะ
ก็จริงๆเขาว่ากันว่าเต่าเนี่ยเป็นสัตว์ประเสริฐของเวียดนามคือเป็นหนึ่งในสี่
อ๋อ เออใช่นี่
ก็คือจะมีเต่าสิงโต หงฟ้าแล้วก็ มังกรอืม
มังกร โอ้ยเรียกได้ว่ามีความหมายมากๆ
โบสถ์เซนต์โจเซฟเนี่ยอยู่บริเวณถนนยาจุงนะคะ ทางด้านเหนือของทะเลสาบหวนเกี้ยม หรือว่าทะเลสาบคืนดาบนั่นเองค่ะ เป็นโบสถ์ที่ใหญ่แล้วก็เก่าแก่ที่สุดของฮานอยนะคะ สถาปัตยกรรมที่นี่ค่ะจะเป็นศิลปะแบบโกธิกค่ะ ส่วนการตกแต่งจะมีการผสมผสานศิลปะพื้นเมืองแบบดั้งเดิมของเวียดนามด้วยค่ะ
ใหญ่มากๆเลยนกยูง แล้วที่สำคัญยังเปิดใช้อยู่เลยนะ ข้างในสวยมาก อย่าลืมมาแวะชมกันนะคะ นกชวนชิล recommend เลยค่ะ
พี่เกสคะเรามาเวียดนามทั้งทีนะคะ ไม่นั่งรถซิกโลเนี่ยเหมือนมาไม่ถึงใช่ไหม
ใช่แล้วต้องมานั่งแล้วก็แบบว่าดูรถติดด้วย
ใช่ตอนนี้ที่เรานั่ง
คนเยอะมาก
โอ้อากาศมันคือมันเป็นช่วงเย็นที่แบบ rush hour พอดี
ใช่แล้วเราก็จะเห็นว่า
บีบแตรกันแบบสนั่นหวั่นไหว
มอเตอร์ไซค์เยอะมากที่นี่เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเนอะ
ใช่แต่ว่าไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุนะคะ
พี่เกดตัวหนักมากค่ะ
ไปไหมเนี่ย ปั่นไม่ไป
ไปไปคือถ้ามาเวียดนามเนี่ยต้องนั่งรถถีบค่ะ ไม่งั้นมันมาไม่ถึง แต่ว่าเรา adventure กว่าก็คือหนูถีบให้พี่เกดนั่งค่ะ
ต้องถีบด้วย
และที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะพี่เกรซก็คือใจกลางเมืองของฮานอยค่ะ
ใช่แล้วจะเห็นได้ว่ามีรถแบบว่าผ่าน่ไปผ่านมาเยอะมาก
ใช ขวักไขว่มาก
แล้วก็มีแบบร้านกาแฟร้านอาหาร แล้วก็
เรียกได้ว่าทุก สิ่งอย่างทุกสิ่งอย่างอยู่ตรงนี้เลยใจกลางเมืองของฮานอย
shopping street ใช่แล้ว ยังไงดีไปเดินเที่ยวดีกว่า
ไปกันเลยดีกว่าค่ะ ผู้คนขวักไขว่
คืออะไรจะข้ามถนน
ทริคของการข้ามถนนที่นี่นะคะ
คือจะข้ามถนน
ห้ามหยุดค่ะ เดี๋ยวน้องยูกับพี่เกจะพาข้ามนะคะ ไปแล้วพี่เกห้ามหยุดห้ามหยุด
กรีดด้วยแล้วแบบบีบแตรใส่อะคืออะไร
ต้องห้ามตื่นเต้น
ทริปฮานอยครั้งนี้พิเศษมากๆค่ะ เราได้มาพักที่โรงแรมมิเลีย ที่นี่เป็นโรงแรมหรูที่อยู่กลางใจเมืองใกล้กับย่านการค้า สะดวกมากในการเดินทางนะคะ ไม่ถึง 10 นาทีก็ไปเดินเที่ยวในเมืองได้แล้ว
นี่ถึงแล้ว เป็นยังไงห้อง Grand Premium
ดีงามมากค่ะ
ชั้น 22 ชั้นบนสุดเลย
ขอลองพักก่อน
สวยมากแล้วก็แบบใหญ่ ตรงนี้เป็นห้องนอนเนอะ
เตียงก็แบบโอ้ยมีหมอน
และที่นี่ยังมีห้องอาหารที่น่าทานมากๆด้วยนะคะ ที่ห้องอาหาร El Patio International Buffet ค่ะ มีอาหารให้เลือกมากมายทั้งอาหารญี่ปุ่น อาหารพื้นเมืองเวียดนาม อาหารทะเล lobster cheese ตัวโตก็มีนะนกยูง
สำหรับใครที่อยากทานอาหารอร่อยๆ ดีๆ แบบพวกเรานะคะ ก็มาได้ที่ El Patio International Buffet ค่ะ อยู่ที่โรงแรมมีเลียฮานอยนะคะ เปิดตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มเลย
ใช่อร่อยมากๆค่ะรับรองไม่ผิดหวังเลยจริงๆพี่เก๋
ใช่แล้ว แล้วก็นกชวนชิลขอ recommend เลยค่ะ
ไปชาร์จพลังมาแล้วเที่ยวต่อได้นกยูง มาฮานอยต้องไม่พลาดที่จะไปเดินเล่นช้อปปิ้งกันที่ถนน 36 สายนะคะ มีของขายเยอะแยะมากมาย ที่นี่เปิดทุกวันช็อปได้เต็มที่เลย
นักท่องเที่ยวก็นิยมซื้อของฝากกันที่นี่ด้วยนะคะ แต่ชาวเวียดนามเองเนี่ยก็ชอบมา chill out ด้วยค่ะ
ก็แถวนี้ดูมีสีสันอยู่ใกล้ๆกับทะเลสาบคืนดาบ ยิ่งตอนกลางคืนก็จะเปิดไฟที่สะพานเทฮุกสวยงามมาก ได้ feeling ไปอีกแบบนะ ฮานอยเนี่ยไปไหนมาไหนก็ง่ายเนอะที่นี่ยังมีที่ท่องเที่ยวรอให้ไปชมอีกเพียบเลยนะคะ น่าเสียดายที่ทริปนี้เราได้อยู่ที่ฮานอยกันแค่ 2 วัน เกรซขอชดเชยด้วยการพาขึ้นเหนือไปเที่ยวกันต่อที่ซาปา แล้วมาติดตามตอนหน้านะคะ จากฮานอยไปซาปาก็เที่ยวเองได้ ง่ายกว่าที่คิดเหมือนกันค่ะ
ลุ้นพักฟรีที่โรงแรมมีเลียฮานอยเวียดนาม 1 คืน มูลค่า 12,500 บาทสำหรับ 2 ท่าน 1 รางวัลค่ะ เพียงกดไลค์แล้วก็แชร์วิดีโอนี้บน Facebook ของคุณนะคะ พร้อมพิมพ์คำว่าบินไปฮานอยกับนกแอร์แล้วแท็กคนที่คุณอยากจะชวนไปชิลด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมตั้งค่าโพสต์เป็นสาธารณะด้วยค่ะ